สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MANA Queen Channel ค่ะ MANA Queen Channel นะคะ เราจัดทำขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันข้อมูลความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ รวมไปถึงข้อมูลสินค้า รีวิวสินค้า และการสมัครตัวแทนจำหน่ายของบริษัทมานาค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าวิดีโอแต่ละคลิปที่ถูกจัดทำขึ้นในช่องนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือร่วมใจของตัวแทนทุกท่านในกลุ่มเราค่ะ ที่ต้องการจะแบ่งปันข้อมูลความรู้ให้กับทุกๆคน ยังไงก็ตามเนี่ยมิ้นขอฝาก MANA Queen Channel นี้ไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ เรารับรองว่าเราจะมีวิดีโอดีๆ ค่ะ ที่มีสาระมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกๆคนในอนาคตแน่นอนค่ะ และต่อไปนี้นะคะ มิ้นจะขอแนะนำตัวแทนของเราค่ะ ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ ให้กับทุกๆท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นติวเตอร์ฟรีแลนซ์ค่ะ ถามว่าทำไมเลือกทำธุรกิจมานา เพราะว่าเร็วๆนี้เอกำลังวางแผนเกษียณตัวเองนะคะ เลยรีบมองหาธุรกิจออนไลน์นะคะ จนมาเจอกับแบรนด์มานา หลังจากได้เข้ามาศึกษาธุรกิจออนไลน์ในแบรนด์มานานะคะ แล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ ปรากฏว่าชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบจะต้องแบบทำจริงจังแล้ว อยากรู้มันดียังไงนะคะ ผลิตภัณฑ์มันดียังไง กดติดตามช่อง MANA Queens ไว้นะคะ เดี๋ยวเอจะมาบอกค่ะว่ามันดียังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กค่ะ สมจิตสายทองนะคะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่อเมริกานะคะ ดูหน้าตาก็รักเด็กอยู่เนาะ มาทำธุรกิจกับมานาเนี่ย ก็เพราะว่ามานาเขาเป็นธุรกิจออนไลน์ที่เปิดกว้างเปิดโอกาสให้ทำได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำได้เนาะ แล้วส่วนตัวเนี่ยเราก็ชอบทานคอลลาเจน ชอบเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งแบรนด์เขาก็เป็นที่รู้จักของคนส่วนใหญ่แบบกว้างขวางมากนะคะ ก็ง่ายต่อการแบบทำธุรกิจเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อละอองดาวสิงห์สุขนะคะ ชื่อเล่นมะนาวเปิ้ลค่ะ อาชีพเป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ที่มาทำมานาเพราะว่ารู้สึกประทับใจในตัวสินค้านะคะ ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนกับตัวเองมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับแบรนด์มานาอย่างจริงจังค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้มีช่องนะคะ MANA Queens นะคะ ที่จะออกมาแบ่งปันเคล็ดลับประโยชน์นะคะ การดูแลสุขภาพต่างๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง MANA Queens ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มค่ะ ปัจจุบันส้มเป็น เอ อี อยู่ที่เอเจนซี่ที่หนึ่งนะคะ ที่ส้มตัดสินใจมาทำที่มานา เพราะว่าส้มมองเห็นถึงโอกาสและการเติบโตของที่มานา ว่าจะสามารถทำให้ส้มมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากเงินเดือนได้นะคะ แต่ก่อนอื่นส้มลองทานสินค้าดูก่อนว่าของที่มานาดีจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงจะไม่กล้ามาบอกต่อ ปรากฏว่าทานแค่ สาม วัน เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรและดีขึ้นยังไง ฝากติดตามช่อง MANA Queen Channel แล้วเดี๋ยวส้มจะมาบอกค่ะว่ามันดียังไงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อดวงเดือนที่บุญเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดือนค่ะ ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพเป็นแม่บ้าน แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงมาทำธุรกิจกับแบรนด์มานา ก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจในตัวสินค้าของแบรนด์มากค่ะ เพราะว่าทานแล้วให้ผลลัพธ์กับตัวเองได้ดีมากจริงๆ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง MANA Queen ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองและก็สุขภาพ ถ้าอยากจะรู้ว่าดียังไง กดติดตามช่องไว้นะคะ แล้วเดือนจะมาบอกว่าดียังไง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ ปัจจุบันทำงานประจำอยู่นะคะ ทำไมถึงมาทำมานาเหรอคะ เพราะว่าต้องการหารายได้เพิ่มหลายๆช่องทางนะคะ และอีกอย่างเนี่ยคือชอบในตัวผลิตภัณฑ์ของมานานะคะ เพราะว่าได้ทดลองใช้เองก่อนที่จะเข้ามาร่วมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือชอบในระบบการบริหารจัดการสินค้าของบริษัทนะคะ คือเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะคะ ไม่ต้องจัดส่งของเองนะคะ ทางบริษัทจัดการให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องสต็อกของก็ขายได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คืออยากจะฝากติดตามช่อง MANA Queen ของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อติดตามข้อมูลสาระดีๆนะคะ จากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อต้อมค่ะ เปรมทิพย์บัวขจรนะคะ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นแม่บ้านค่ะ ด้วยความที่เรากำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพนะคะ บวกกับความอยากมีรายได้เสริมค่ะ จนมีน้องแนะนำให้รู้จักกับแบรนด์มานานะคะ ซึ่งแบรนด์มานามีครบและตอบโจทย์ความต้องการของเราพอดีนะคะ อยากรู้ว่าตอบโจทย์แบบไหน ตอบโจทย์อย่างไรนะคะ มาติดตามช่อง MANA Queen กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ปกติก็เป็นคนที่ชอบอาความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอสินค้าของมานานะคะ รู้สึกว่าตอบโจทย์ของเราได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าจะเป็นเล็บผิวพรรณนะคะ สินค้าของมานาตอบโจทย์ได้ดีมาก จนเกิดการถูกใจในสินค้านะคะ แล้วก็ประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราทานสินค้าและทำให้เรามีรายได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจออนไลน์กับมานาเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ขอฝากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ MANAQUEEN นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าเราจะสร้างรายได้แล้วก็ความสวยความงามของเราเนี้ยไปได้ยังไงนะคะ ลองดูกันนะคะ ติดตาม MANAQUEEN ของเราด้วยนะคะ